อนุโมทนาบุญนะวันนี้พระอาจารย์ มาทำตู้ปันสุข ให้กับญาติโยมแถวเนินพระนะ อยู่ตรงสายล่าง อนุโมทนาบุญนะกับข้าวนี่พระอาจารย์ก็บิณฑบาตแล้วก็เหลือจากพระอาจารย์ฉันพระอาจารย์ก็เอามาตั้งตู้ไว้แต่ว่าไม่ได้ตั้งที่วัดนะอันนี้เป็นร้าน ชื่อร้านฮัมถนนสายล่างนะถนนสายเก่า สายล่างนะอยู่ที่ระยอง โยมเลือกเอาไปเลยโยม นะข้าวเอาข้าวไปอีก2 ถุง
อันนี้ได้ไหมฮะ
ได้เอาข้าวไปหุงก็ได้
แล้วก็ขวดเดียวพอแล้วค่ะ
ได้โมทนานะ
เยอะคนอื่นแล้ว
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก โยมก็เห็นใครที่เขาตกงานไม่ได้ก็บอกเขามาเอานะ มาเอาข้าวเอากับข้าวที่นี่นะ ก็เป็น ตั้งตู้วันแรกนะญาติโยม ตั้งตู้วันแรก พระอาจารย์ก็เอากับข้าว เอาน้ำ ก็ไม่มากอะไรโยมนะเป็นสิ่งที่ พระอาจารย์ทำแล้วก็มีความสุข นะอยู่ตรง บริเวณนี้นะถนนสายล่าง เนินพระนี่นะ หน้าร้านฮัมเก่านะ อนุโมทนาบุญที่ใส่บาตรพระอาจารย์มาด้วยนะวันนี้พระอาจารย์ก็ มาทำทานต่อนะ พระอาจารย์ก็มาทำทานต่อบริจาคต่อไป ให้คนที่เขา ไม่มีกินไม่มีใช้นะ อันนี้ก็เป็นโยมเจ้าของที่ให้ตั้งตู้นะโยมนะ บิณฑบาตมาตอนเช้า โยมก็ถามว่าโยมอยากทำพระอาจารย์ก็เลย มีแนวคิดว่าเอามาร่วมกับโยมเขา ญาติโยมท่านใดอยู่ แถวแถวอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะผ่านไปผ่านมาถ้ามี สิ่งใดอยากแบ่งปันก็ เชิญนำมาแบ่งปันกันได้นะ นี่เป็นร้านนะโยมนี่ร้านอันนี้เจ้าของร้าน เจ้าของร้านก็บอกว่า ตกงานเหมือนกัน จากที่มีรายได้ เดือนหนึ่ง ก็เป็นหลักแสนนะโยมนะตอนนี้ลูกน้องก็ไม่มีละ ก็อยากจะทำบุญนะ ตั้งตู้ไว้หน้าร้านเลยโยมนะ มีเสื้อผ้าของเล่นเด็กอะไรหลายๆอย่าง พระอาจารย์ก็บิณฑบาตเสร็จก็เลยเอาของมาร่วมกับเขา นะอนุโมทนาบุญทุกท่านนะ เราทำบุญนะโยม เราก็ทำที่เราพอจะทำได้ ไม่เดือดร้อนตัวเองนะ ไม่เดือดร้อนต่อตัวเอง แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เวลาที่เราไปที่ตู้ปันสุข ไม่ว่าจะเป็นตู้ไหน เราก็รู้จักพอประมาณนะโยมนะ ไม่นำเยอะเกินไปนะ แล้วก็มีสิ่งใดที่พอเหลือ เราก็นำมาใส่ตู้เพิ่มได้นะ เอาละ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะโยมนะ อนุโมทนาบุญวันพระนะ สาธุ